แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะเรื่องของสะพาน ในโครงการ ตรงริมคลองพระโขนงของแสนสิริ เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวท็อปนิวเนี่ยลงพื้นที่
ค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะก็ยังพบว่าด่านเก็บเงินทางเข้าทั้งสองฝั่งค่ะก็คือซอยปรีดีพนมยงค์2กับซอยอ่อนนุช
โอ้นี่ไง
1/1 มีตู้เก็บเงินแล้วก็มีไม้กั้นอยู่ค่ะประชาชนต้องการใช้ทางลัดฝั่งไหนพนักงานก็จะให้ใบเสร็จเพื่อที่จะไปจ่ายที่ทางออกอีกฝั่งหนึ่งนะเหมือนเดิมนะคะก็คือรถจักรยานยนต์ 10 บาทรถยนต์นี้20
ครับ
บาทนะคะ
สะพานนี้เลยนะที่เป็นข่าวอยู่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ไปสอบถามนะคะคุณแก้วตาเกิดโพชาค่ะอายุ 60 ปีนะคะเจ้าของบ้านริมคลองก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังด้วยนะถึง เรื่องของสะพานก่อนจะสร้างคอนโดด้วยนะคะมีการสอบถามประชาชนในพื้นที่เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ
บางทีนะหูยดังมากกว่านี้อีกก็ตอนแรกเขาบอกเขาจะไม่เก็บเงิน
ยืนยันให้แบบบอกกับคนในพื้นที่ทุกอย่างเป็นเหมือนกับเป็น
ค่ะ ค่ะ
ให้กับสาธารณประโยชน์ไป
ค่ะ
อืม
และเขาไม่เก็บเงิน คนเขาก็บ่นกันคนที่ขึ้นเดือดร้อนสิคะแม้ไปมา20กลับไป20มา20ก็40แล้ววันหนึ่งอ่ะ
เดือดร้อนไหม ยังไงมั่งเรา อืม
อย่างคนวิ่งทั้งวันอย่างเงี้ยก็เป็น100 กว่าแหละ
อืม
แล้วทุกวันนี้ข้าวของก็แพง
อืม
จะกินจะใช้ก็ลำบากทุกวันเนี่ย
อืม อืม
ลำบากมากเลย
ยืนยันว่าไม่ได้แบบมีเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องความเดือดร้อนที่เราอยู่ตรงนี้มานานจริง
ค่ะเดือดร้อนค่ะเดือดร้อนที่10 กว่าหลังอยู่ตรงเนี้ยที่เสียงดังด้วยสะพานเนี่ยแต่เรื่องเก็บเงินน่ะก็เดือดร้อนเหมือนกัน
อืม อืม อืม
เพราะเราไม่มีรายได้อะไรเราคนแก่แล้ว
อืม
เป็นประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นแหละค่ะก็เดือดร้อนนะจะข้ามฝั่งไปนิดเดียวก็ยังต้องจ่ายตังค์นะคะนี่ก็ไปสัมภาษณ์มานะคะ
ครับ คุณศรีสุวรรณจรรยาเนี่ย
แล้ว ค่ะ
วันนี้นะ27 มีนาคมจะไปทวงถามผู้ว่ากทม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไปยื่นเรื่องไว้สัปดาห์ที่แล้ว นะ คุณศรีสุวรรณเนี่ยมองว่าการดำเนินการเนี่ยไม่ถูกต้องตามระเบียบของกทม นะรวมไปถึงอาจจะไม่ได้ปฏิบัติตาม EIA ประชาพิจารณ์นี่ต้องตรวจสอบเพิ่ม
ค่ะ
ระเบียบกทมข้อ 14 บอกว่าผู้ขออนุญาตต้องยินยอมยกสะพานที่ก่อสร้างนี้ให้สาธารณประโยชน์ และมีหน้าที่ดูแลรักษาสะพาน ให้มั่นคงแข็งแรงและใช้งานได้โดยสะดวกนะแล้วตอนที่ขออนุญาตเนี่ยมีรายงานว่าได้ยื่นแบบแปลนโฉนด8แปลงประกอบการขออนุญาต แล้วก็จะยกให้เป็นทางสาธารณะ ออกค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาสะพานแต่สุดท้ายกลับมีการเก็บค่าผ่านทาง 20 บาทรถยนต์10 บาทมอเตอร์ไซค์ มองว่าเรื่องนี้กทมอาจเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ฮะส่วนเจ้าของโครงการไม่สามารถเก็บเงินค่าผ่านทางได้เพราะเป็นลาภอันไม่ควรได้ ข้อ 14นี่บอกไว้ชัดระเบียบนี่เห็นไหมฮะ คุณถาวรเสนเนียมนะบอกว่าสะพานและถนนเชิงสะพานเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินแล้วโดยปริยาย นะ แล้วจริงๆโดยไม่ต้องจดทะเบียน ก็เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินตามคำพิพากษาศาลฎีกาทีนี้แสนสิริเนี่ยเขาชี้แจง นะแสนสิริชี้แจงการสร้างสะพานข้ามคลองพระโขนง และการเก็บค่าผ่านทางในโครงการ T77 ไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะ
อ้าว
ออกเป็นเอกสารคำแถลงการเลยนะ
ค่ะ
บริษัทขอเรียนชี้แจงว่าสะพานเป็นทางสาธารณประโยชน์การบริหารจัดการเก็บค่าผ่านทางถนนในโครงการ T77 รายรับรายจ่ายการดูแลการซ่อมบำรุงเป็นเรื่องของผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดิน บริษัทจึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อสร้างสะพาน และจัดเก็บค่าผ่านทางแต่อย่างใด บริษัทขอยืนยันว่าได้ดำเนินการตามกฎหมายทุกประการและเคารพในสิทธิของประชาชนทั่วไป จึงขอชี้แจงมาณที่นี้ลงชื่อคุณอุทัยอุทัยแสงสุขประธานผู้บริหารสายงานปฏิบัติการฮะ
ค่ะนี่คือคำแถลงการนะนอกจากนี้ใน
นะ
Twitter ก็มีการตอบกลับด้วยนะคนที่ไปสอบถามแล้วค่ะทางแสนสิริเองนะคะก็บอกว่าเรียนชี้แจงค่ะสำหรับการจัดเก็บค่าผ่านทางเนื่องด้วยพื้นที่บางส่วนเป็นที่ดินบุคคลอื่นทางเจ้าของกรรมสิทธิ์เก็บค่าผ่านทางเพื่อนำมาจัดการทำนุบำรุงดูแลรักษาพื้นที่อย่างเหมาะสมส่วนสะพานดังกล่าวถูกยกเป็นสาธารณะแล้ว
คืออันนี้หมายความว่ายังไงนะฮะ คือตอนแรกเนี่ย ถูกโจมตีว่า สร้างสะพานแล้วไม่ยกให้เป็นสาธารณะของแผ่นดินเพราะยังเก็บตังค์อยู่
ค่ะ
แต่ล่าสุดแสนสิริบอกว่า ไม่เกี่ยวข้องกับการสร้างสะพาน และ การเก็บเงินก็ไม่เกี่ยวกับบริษัท แล้วแถม ยกให้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินไปแล้วตัวสะพาน
ค่ะ
แต่ถนน เป็นกรรมสิทธิ์ของคนอื่น
อ๋อ
เขาเลยยังเก็บตังค์อยู่ ทีนี้ความเห็นนะฮะ ถ้าไปขออนุญาตกทมแล้วยกให้เป็นสาธารณะไปแล้วเพราะมันต้องยกไง
ค่ะ
คือจำนนด้วยข้อกฎหมายด้วยระเบียบไงว่ามันต้องยกเขาจึงจะอนุญาตได้
ตั้งแต่ขออนุญาต อืม
คือต้องยกสะพานแต่ตอนนี้กลับบอกว่า ยกเฉพาะสะพาน
อืม
ถนนเชื่อมคอสะพานนี่ไม่ได้ยกนะ
อ้าว
ผมถาม ถ้าเขาขอไปอย่างนั้นจริงนะกทม ไปอนุมัติเนี่ยกทมไม่ดูว่ามันพิลึกเหรอ สร้างสะพานแล้วระเบียบบอกว่าต้องยกให้เป็นทางสาธารณะ ปรากฏว่าเขายกให้เฉพาะสะพาน แต่ถนนที่จะขึ้นสะพานไม่ยก ไม่ใช่ถนนสาธารณะ แล้วประชาชนทั่วไปจะได้ประโยชน์อะไร ประชาชนทั่วไปจะได้ประโยชน์ด้วยการ เหาะขึ้นมานั่งกินข้าวอยู่บนสะพานเหรอ กทมจะซื่อบื้อไปไหมอะ ถ้าเกิดที่เขาชี้แจงเป็นจริงนะ ว่าถนนไม่ได้ยกนะ ผมว่างานนี้ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่โกหกอะ นึกออกไหมฮะ เพราะตามระเบียบบอกว่าคุณต้องยกให้เป็นทางสาธารณะด้วย ถ้าบอกว่ายกให้เฉพาะสะพาน แล้วกทมไปอนุมัติเฮ้ยประชาชนได้ประโยชน์อะไรวะ เอาไว้จัดงานเลี้ยงกันเหรอจัดงานเลี้ยงไปขึ้นไม่ได้โดยต้องผ่านที่เอกชนต้องพายเรือมาในคลอง แล้วปีน
แล้วกระโดดขึ้นสะพานเลย
เสาสะพานขึ้นไป ไปออกกำลังกายบนสะพานอย่างนั้นเหรอ
โอ้
ไม่ make sense เลยฮะ
ค่ะ
นะ แล้วนี่คือคำชี้แจงของแสนสิริไงต้องดูกทมว่ายังไง
อืม
วันนี้ต้องฝากคุณศรีสุวรรณเนี่ยไปถามนะ
ค่ะ
ว่าตอนที่ยกเป็นทางสาธารณะเนี่ย เฉพาะตัวสะพานไม่เกี่ยวกับถนนจริงเหรอ แล้วถ้าเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับถนนแล้วคุณไปอนุญาตได้ยังไง
ก็ผิดนะ
คุณเอาอะไรคิดที่ไปอนุญาตให้ยกเฉพาะสะพาน งานนี้ต้องมีใครสักคนหนึ่งผิดอะนะ
ก็ต้องย้อนดูว่ากทมยุคนั้นเป็นใครใช่ไหมคะ
ยุคก่อนหน้านี้ไม่ใช่ยุคคุณชัชชาติ
ใช่ค่ะ
นะแล้วน่าจะไม่ใช่ยุคของพลเอกอัศวินด้วยเพราะว่าสร้างมาก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นค่ะ
นะ แล้วรวมไทยสร้างชาติเนี่ยช่วงหลัง ประเด็นเรื่องสิทธิสตรี นักการเมืองพรรคการเมืองหลายพรรคนำมาชูหาเสียงฮะ ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติที่ชูลุงตู่เป็นนายกลำดับที่หนึ่งเนี่ย ทำงานเรื่องสตรีมาต่อเนื่อง แล้วเลือกตั้งครั้งนี้ ยังมีนักการเมืองหญิงคนรุ่นใหม่อีก4คนมาช่วยขับเคลื่อน ไปติดตามในรายงานชิ้นนี้ฮะ
สี่สาวเจเนอเรชั่นใหม่โปรไฟล์ไม่ธรรมดาที่พรรครวมไทยสร้างชาติภูมิใจนำเสนอเพราะมีความโดดเด่นมีความตั้งใจจนผ่านการคัดเลือกเข้ามาเป็นว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี้ชื่อของเธอคือสิรินันท์สิริพานิชรัฐเก้าสุวรรณคีรีณัฐวรินทร์บวรภักดิ์วุฒิสิริและพัชรนันท์โกศลสมบัตินนท์ทั้ง4ได้ผนึกกำลังหนุนแนวคิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเรื่องของการสร้างความเสมอภาคระหว่างเพศอย่างยั่งยืนขับเคลื่อนนโยบายให้สตรีไทยมีความเข้มแข็งทั้งการเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานการสร้างโอกาสให้ผู้หญิงได้ทำงานระดับแถวหน้าขององค์กรการช่วยเหลือสนับสนุนกลุ่มแม่เลี้ยงเดี่ยวและการเรียกร้องให้ทุกคนปฏิบัติต่อผู้หญิงอย่างเท่าเทียมกันภายใต้โปรเจกต์พลังสตรีและเด็กหญิงร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยีสู่ความเสมอภาคระหว่างเพศอย่างยั่งยืนสิรินันท์สิริพานิชหญิงเก่งที่สอบเอนทรานซ์ภาษาอังกฤษได้อันดับหนึ่งของประเทศได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้รับทุนภูมิพลโดยเธอย้ำว่าแม้เสรีภาพของสตรีในปัจจุบันจะมีความเท่าเทียมมากขึ้นแต่ยังคงต้องส่งเสริมให้ผู้หญิงรับรู้ถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของตัวเองมากขึ้นซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลนี้ได้ดำเนินการมาตลอดเช่นโครงการมารดาประชารัฐมีเงินช่วยเหลือและสิทธิพิเศษให้เด็กแรกเกิดจนถึง6ปี อาทิเงินช่วยเหลือหลังคลอด 600 บาทต่อเดือน เงินช่วยเหลือการตรวจโรคโลหิตจาง ทาลัสซีเมีย และภาวะดาวน์ซินโดรม ในเด็กทารกในหญิงตั้งครรภ์เป็นต้น รวมถึงการลดเงื่อนไขการรับสิทธิ์เพื่อขยายสิทธิ์ให้เข้าถึงสตรีในกลุ่มต่างๆมากขึ้น รัฐเก้าสุวรรณคีรีทายาททางการเมืองของนายไตรรงค์สุวรรณคีรี ดาวสภาที่ย้ายมาอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็มองว่าเรื่องของเสรีภาพสตรียังมีอีกหลายจุดที่ต้องส่งเสริม เช่นกลุ่มแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องทำงานควบคู่กันไป จะต้องมีกฎหมายหรือข้อบังคับรองรับอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ยังต้องผลักดันให้เพิ่มโอกาสในความก้าวหน้าด้านการงานให้กับผู้หญิง โดยให้ดูลงลึกไปถึงความสามารถหรือการเติบโตในหน้าที่การงานของผู้หญิง รวมทั้งการผลักดันให้เพิ่มสัดส่วนของผู้หญิงให้เข้าไปทำงานในสภาทัดเทียมกับผู้ชายด้วยพัชรนันท์โกศลสมบัตินนท์นักวางแผนการเงินเกียรตินิยมอันดับหนึ่งหลักสูตรที่ปรึกษาทางการเงิน FCSFP ให้ความสำคัญกับการทำงานของผู้หญิง ซึ่งตรงกับแนวคิดของพรรครวมไทยสร้างชาติที่เป็นแบบอย่างในการให้ผู้หญิงมีสิทธิ์เท่าเทียมกับเพศชาย เพราะผู้หญิงสามารถทำในสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของพรรคได้เหมือนกันและมุ่งหวังว่าทุกๆภาคส่วนจะออกมาส่งเสริมเรื่องความเท่าเทียมทางเพศด้วยเช่นกันปิดท้ายด้วยอาจารย์อิคคิว ณัฐวรินทร์บวรภักดิ์วุฒิสิริ ที่มีความตั้งใจจะส่งเสริมผู้หญิงให้มีความเท่าเทียมเสมอภาคกับผู้ชาย เริ่มต้นจากความเท่าเทียมกันในองค์กร บริษัทที่ทำงานต่างๆ ซึ่งที่ผ่านมายังคงพบว่ามีการละเมิดสิทธิ์การปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมจากนายจ้าง หรือผู้ร่วมงานด้วยกันเองดังนั้นเธอจึงอยากเป็นตัวแทนของผู้หญิงเรียกร้องให้ทุกคนปฏิบัติต่อผู้หญิงรวมถึงทุกคนอย่างเสมอภาคโดยตลอดการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามองว่าสตรีคือพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ โดยให้ความสำคัญและพยายามสร้างโอกาสให้สตรีได้มีส่วนร่วมอย่างทัดเทียมในทุกด้าน ยกระดับการสร้างโอกาสของสตรีบรรจุไว้ในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาสตรี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 และร่างฉบับที่ 13 ที่กำลังจะประกาศใช้ เรียกว่ามีผลงานเป็นที่ประจักษ์และการเลือกตั้งครั้งนี้พลเอกประยุทธ์ที่ตัดสินใจทำงานการเมืองต่อไปกับพรรครวมไทยสร้างชาติ ใช้สโลแกนประจำตัวทำแล้วทำอยู่ทำต่อ แต่ว่าครั้งนี้ยังได้พลังของผู้หญิงรุ่นใหม่นี้มาเป็นกำลังหนุนช่วยกันขับเคลื่อนงานของผู้หญิงอีกหลายคน
ส่วนเปลวสีเงินคนปลายซอยฮะ บทความเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้ภาพประกอบเป็นภาพของอดีตนายกสองคน คือทักษิณแล้วก็ยิ่งลักษณ์ที่หนีคดีทุจริตประพฤติมิชอบไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็มีหมายจับติดตัวนะในความย่ามใจของโทนี่ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำพูดในคำว่าย่ามใจเอาไว้นี่คือชื่อบทความจากปลายปากกาของคอลัมนิสต์อาวุโสวันนี้นะฮะ คุณเปลวสีเงินบอกว่ายิ่งใกล้เลือกตั้ง พี่โทนี่วูดซัมของผม ยิ่งสปัสซัมหนักขึ้น จนชักแยกไม่ออกระหว่างสมเพศกับทุเรศ นะอันนี้เป็นสำนวนที่ผมพยายามจะ คิดมันแปลว่าอะไรนะ
คำไหนคะสปัตซัม
คำว่าสปัสซัมเนี่ยแปลว่าอะไร
ไม่รู้
คือเป็นคำที่ผมนึกความหมายไม่ออกนะแต่ว่าการออกเสียงเนี่ย
เออ
มันได้อยู่
ไหนพี่ลองออกเสียง
สปัสซัม นะคือมันดูเป็นแบบดู มั่วๆดูแบบผสมโรงดูแบบ
เอออ๋อ
นะ ผสมผสานอะไรเงี้ย
ดูเก็บทรงไม่อยู่อะไรประมาณนี้ได้ไหม
นะสปัสซัม อันนี้สำนวนของคุณเปลวสีเงินนะ เก็บอาการไว้บ้างก็ดีนะ จะได้ดูไม่เสียจริตคนวัย73 ปี นี่เปลวสีเงินนี่เกริ่นนะ ความอยากนั้นน่ะพอดีพอดีมันก็ดี แต่ถ้าอยากให้พรรคให้ครอบครัวเพื่อไทยมีอำนาจเป็นรัฐบาลครองประเทศ จนเสี้ยนกระสันทะลักออกนอกหน้าอย่างที่เป็นอยู่ขณะนี้ มันไม่ดีเลย นอกจากไม่ดีแล้วผู้คนเขายังก่นตำหนิ หน้าขยะแขยงหน้ารังเกียจ จะว่าเสนียดสังคมก็ปานนั้น ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาไปดึงหน้ากรีดหนังตาแล้วสิท่า เฝ้าดูข่าวคราวในเมืองไทย ว่าใครพรรคไหนจะเคลื่อนไหวพูดจาหาเสียงว่ายังไงกันบ้าง แล้วก็ทำหน้าที่เป็นทั้งโฆษกพรรคครอบครัวเพื่อไทย ทั้งครอบงำสั่งการทั้งโพสต์รัวๆทำตัวให้เป็นข่าวแทบไม่เว้นแต่ละวัน เมื่อวานนี้มาอีกแล้ว คราวนี้ทวิต ทักษิณไลฟ์ผ่าน Twitter บอกว่าตอบวิรัช เรื่องยกตำแหน่งนายกให้ป้อม นะเมื่อวานนี้คุณทักษิณเนี่ยทวิตข้อความ นะ ปมที่มีข่าวว่า คุณวิรัชเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่านี่ไงคุณทักษิณเองก็ตอบรับนะพร้อมที่จะ ยกตำแหน่งนายกให้พลเอกประวิตรนะเพื่อจัดตั้งรัฐบาลนะ เมื่อวานนี้คุณทักษิณเนี่ย ปฏิเสธเลย หนึ่งไม่มีอำนาจในพรรคเพื่อไทย สองไม่เคยสื่อสารกับคุณวิรัชมานานมากแล้ว แล้วไม่เคยคุยกับพลเอกประวิตรมา17 ปีแล้ว แล้วก็สามมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะได้สสเกินกึ่งหนึ่ง เชื่อว่าพรรคไม่โง่ พอที่จะยกตำแหน่งนายกให้ป้อมนะอันนี้คือข้อความในทวิตของคุณทักษิณ เปลวสีเงินบอกว่านี่ชัดเลย เพราะนายวิรัช พลังประชารัฐเพิ่งพูดไปแมปประเด็นเพื่อไทยจับมือพลังประชารัฐตั้งรัฐบาล ว่าทักษิณยอมให้พลเอกประวิตรเป็นนายก ถ้าใครไม่เชื่อให้โฟนอินถามทักษิณเลยนะ เปลวสีเงินบอกว่าเนี่ยแสดงว่าโทนี่มอนิเตอร์ข่าว24ชั่วโมง มอนิเตอร์ข่าวไม่เป็นปัญหาแต่มอนิเตอร์แล้วก็โพสต์เฟซทวิตเตอร์ออกคลับเฮาส์ด้วยข้อความและเนื้อหาส่อ อาจเป็นการมีลักษณะบงการครอบงำสั่งการพรรคครอบครัวเพื่อไทยตามปรากฏ ระวังเถอะมีคนไปร้องให้ยุบพรรคโทนี่ไม่ซวยแต่หมาในคอก ทั้งลูกหมาพ่อหมาแม่หมาจะพากันซวยยกคอก ตัวเองก็รู้ว่าที่พูดมาตลอดมันหมิ่นเหม่ ถึงได้ออกตัว ว่าผมไม่มีอำนาจในพรรคเพื่อไทย พูดน่ะมันพูดได้ เหมือนที่เคยพูดว่าผมรวยแล้วไม่โกง แต่จริงๆรวยแล้วโกงไหมล่ะ คนไม่โกงจะถูกดำเนินคดีจนกระทั่งศาลพิพากษาจำคุก 4-5 คดีหรือ ถ้าไม่โกงจริง จะต้องหนีไปเป็นโคตรเศรษฐี แต่ไม่มีแผ่นดินจะทำเป็นฮวงซุยรอฝังศพหรือ พูดถึงความเป็นเศรษฐีขอถามด้วยความห่วงใยคำ เงินที่รวยไปกระจายฝากอยู่ที่แบงก์เครดิตสวิสบ้างหรือเปล่าล่ะ แบงก์สวิสที่เชื่อกันว่าเป็น safe haven ของคนที่มีเงิน ทั้งขาวทั้งดำทั้งเทา ตอนนี้สวิสไม่ใช่ดินแดนไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนอดีตอีกแล้ว หันไปเข้าข้างสหรัฐไปคว่ำบาตรรัสเซียตามเข้าไป โดยลืมไปว่าครึ่งหนึ่ง หรือเกือบครึ่งเนี่ย เงินฝากนั้นมาจากมหาเศรษฐีรัสเซีย ไปคว่ำบาตรเขาเขาก็กลัวขาใหญ่ถอนขาย่อยเฮลลูถอนตามกลายเป็นไฟลามทุ่ง แล้วตอนนี้แบงก์สวิสใหญ่อันดับสอง ยังมีปัญหา สุดท้ายอันดับหนึ่งต้องมาอุ้มซื้อเอาไป นะเป็นการบังคับซื้อเลยนะ แต่เวลานี้คนหมดความเชื่อถือในเครดิตแล้ว อันดับสองจะพาอันดับหนึ่งล้มตามไปด้วยหรือเปล่า นั่นต้องรอติดตาม เปลวสีเงินบอกว่าเรื่องนี้ต่อให้โคตรมหาเศรษฐี รวยแล้วไม่โกงตามที่อ้างเนี่ยอย่างโทนี่โพสต์เฟซเป็นวิทยาทาน เพราะเชื่อว่าวิกฤตแบงก์สหรัฐยุโรปล้มตอนนี้โทนี่ต้องมีอาการทุกเศรษฐีบ้างแล้วนะ เพราะแบงก์ในสิงคโปร์ความเป็นติ่งเล็กๆ เกี่ยวเนื่องสถาบันการเงินในสวิตสหรัฐกระทบบ้างหรือเปล่า หนึ่งในจำนวนคนรู้ดีที่จะตอบได้ ก็เป็นโทนี่นี่แหละ เปลวสีเงินบอกว่าในความเป็นกูรูกูรู้กูเก่งทุกเรื่อง ผมว่าโทนี่หันมาทวิตเรื่องเหล่านี้ดีกว่า อย่าไปแส่เรื่องการบ้านการเมืองและการเลือกตั้ง เพราะคุณเป็นบุคคลที่ประเทศไม่ต้องการ ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเพราะหนีคดีไปเอง
อืม
แล้วคุณลักษณะก็ไม่ได้
ค่ะ
นะทั้งคุณไม่ได้ถือสัญชาติไทยแล้วใช่หรือเปล่าตอนนี้
ค่ะ
เพราะว่าพาสปอร์ตก็เป็นสัญชาติอื่น
ค่ะ
นะฉะนั้นขอโทษเปลวสีเงินบอกว่าขอโทษ อย่าเผือกกับประชาธิปไตยเลือกตั้งบ้านผมให้มากนัก พรรคเพื่อไทยเห็นคุยจัง ว่าเป็นสถาบันการเมือง แล้วสถาบัน แบบไหนกัน จากพรรคการเมืองวันนี้ ให้ลูกสาวคุณ ก็น่าจะคุณนั่นแหละเป็นตัวการ จากพรรคการเมือง กลายไปเป็นพรรคใต้การควบคุมของครอบครัวแล้วหรือไม่ เพราะดูจากรูปการพฤติการที่ผ่านมา แบบนี้โทนี่ตีค่าคนไทย เป็นควายให้คุณลากจูงได้หรือไง ถึงโม้ตามกันทั้งพรรคทั้งโพว่า พรรคครอบครัวทักษิณจะแลนสไลด์ แล้ว แม่ลูกอ่อนอุ๊งอิ๊งนะหวังให้เป็นนายก แล้วใช้ทำเนียบรัฐบาลเป็นชานเรือน ผูกเปลไกวกล่อมเฮ ให้ลูกนอนป้อนนมไปชี้นิ้วบัญชาการงานประเทศไป มันง่ายขนาดนั้นเชียวหรือโทนี่ คุณมั่นใจหรือ คนไทยเนี่ย คือควายตาบอดที่ไม่กลัวเสือ เหมือนตอนคุณเล่นการเมือง ในสมัยที่คุณเสนาะเทียนทองเคยพูดไง
ค่ะ
ใช่ไหมที่คุณทักษิณเนี่ยเคยพูดกับคุณเสนาะนะผมไม่เชื่อคนไทยจะเป็นอย่างที่คุณคิดนะ ครั้งแรกที่คนเชื่อเพราะคุณบอกว่า รวยแล้วพอแล้วจะเข้ามาช่วยบ้านเมือง และตบย้ำให้มั่นใจว่าผมรวยแล้วไม่โกง
พอประชาชนเชื่อแล้วยังไงต่อคะทีนี้
แต่พอประชาชนมอบอำนาจให้คุณไป คุณก็ทำทุกอย่างตรงข้ามกับที่พูด ที่ว่าไม่โกงกับโกงจนติดอันดับโลก คุณแย้งได้ว่าไม่จริงหรอกถึงวันนี้คนไทยยังเชื่อผม ดูสิกี่โพลกี่สำนักกี่ครั้งที่ออกมาเพื่อไทยมาอันดับหนึ่งทั้งนั้นอุ๊งอิ๊งเป็นนายกทั้งนั้น เปลวสีเงินบอกว่าโอเคไม่เถียงที่หนึ่งของโพล และไม่เถียงคนยังเลือกยังเชื่อทักษิณเลือกเพื่อไทย แต่นั่นจากการสุ่ม จากกลุ่มที่โพลเข้าถึงและนิยมตอบโพล แต่โทนี่เชื่อไหม ยังมีคนไทยอย่างผม ที่นักทำโพลเข้าไม่ถึง และไม่เคยมาสอบถามเลยเป็นจำนวนมากทั่วประเทศ อาจมีบอกเลือกเพื่อไทยแต่ส่วนใหญ่ที่เรียกพลังเงียบหรือคนไม่หิวแสง เขาเลือกพลเอกประยุทธ์พรรครวมไทยสร้างชาติมีไหม มีชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติยังใหม่หูชาวบ้าน ยิ่งต่างจังหวัดบางท้องที่ไม่เคยได้ยินเลยก็จริง แต่เขารู้จักพลเอกประยุทธ์ รู้ด้านไหนไม่ใช่ด้านเผด็จการ ด้าน8 ปีทำประเทศล้าหลังแบบที่เพื่อไทยฝังชิปไปกรอกหูหลอกชาวบ้าน เขารู้จากสิ่งที่เห็น นายกประยุทธ์ไม่โกงแล้วทำงานจริงๆบ้านเมืองเจริญเห็นทันตา โควิดก็รักษาคนท่องเที่ยวก็ไหลกันเข้ามาถนนหนทางรถไฟฟ้ารถไฟนะทั่วบ้านทั่วเมือง ที่สำคัญมีบัตรลุงตู่ ช่วยให้คนยากคนจนมีเงินซื้อข้าวปลาอาหาร ตอนโทนี่เป็นรัฐบาล โทนี่โกงแต่สื่อชมกันขมว่าเก่งว่าดีแต่ประเทศไม่มีอะไรงอกเงย พอลุงตู่เป็นรัฐบาล8 ปี สักคำเดียวก็ไม่มีว่าลุงตู่โกงหาหลักฐานอะไรมาไม่ได้เลย แต่สื่อด่ากันขม ว่าเป็นเผด็จการสืบต่ออำนาจว่าประเทศล้าหลัง แต่บ้านเมืองสิ่งใหม่ๆพัฒนาเกิดขึ้นทุกด้าน ชาวบ้านนอกคอกนาได้อานิสงส์จากบัตรลุงตู่ ดำรงความเป็นอยู่ตามอัตภาพถึงทุกวันนี้ แล้วก็เรื่องฟื้นเศรษฐกิจก็ต่อยอดงอกเงยมาหลังจากคุมสถานการณ์โควิดอยู่หมัด ลุงตู่8 ปีตะโกนด่าว่าสืบต่ออำนาจ แต่โทนี่ สมัคร สมชายยิ่งลักษณ์ จากปี 2544 ถึงปี 2557 กี่ปีนับเอา กี่ครั้ง ที่มีคนในวงวานมาเป็นนายกแล้ว ยังบอกว่าบ้านเมืองเป็นเผด็จการ นะแล้วนี่น้องสาวที่ลอดช่องหมาหนีไป วันนี้ส่งลูกสาวมาหวังสืบต่อ มันไม่พูดกันสักคำ ว่าสืบต่ออำนาจโกง ผมถึงบอกว่ามีข้อเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆขนาดนี้ แล้วโทนี่ยังมั่นใจอยู่อีกหรือ ว่าจะแลนสไลด์ ได้ยินพี่น้องทางอีสานพูดกันว่าพวกผมเจ็บมาเยอะ หมายความว่าไงโทนี่เข้าใจไหม พลเอกประยุทธ์จะไม่ได้ทำต่อ ก็มีเหตุผลเดียวตอนนี้คือ พรรครวมไทยสร้างชาติ หลอมเนื้อเข้าเนื้อกันได้ขนาดไหน ตรงเนี้ยต่างหาก เป็นประเด็นที่คุณพีรพันธ์หัวหน้าพรรคต้องตระหนักให้จงหนัก นี่เปลวสีเงินคนปลายซอยฮะ
ค่ะ
ในความย่ามใจของโทนี่ นอกจากคลิปเพลงของพรรครวมไทยสร้างชาติจะฮิตถึงขนาดคุณ
ณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิเนี่ยเอาไป
ล้อ
cover นะบนเวทีหาเสียงแล้ว
<laughs>
นี่คือเวอร์ชั่นล่าสุดใน TikTok นะฮะ มีการ ทำคลิปเต้นประกอบเพลงหน้าป้ายหาเสียงกันแล้วตอนนี้ฮะ
ค่ะ
ไทยสร้างชาติลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่ ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่
เต้นไปเขินไปแอบเขินนะ
จะมีคนทำตามอีกไหมเนี่ย
รวมไทยสร้าง
นะ
มีเดี๋ยวก็มี
ฮะ แล้วผมว่ามันก็น่ารักดีนะ
เพลงน่าเต้นดีออก
แต่ท่านี่ยากกว่านิดหนึ่งนะ
เออ
ฮะนี่พยายามจำท่าอยู่
อาจจะต้องมีการ create ท่าใหม่หน่อย มือสะอาดมือสะอาด
แต่หลักคือต้องไปยืนหน้าป้ายหาเสียง ของพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็เต้นประกอบเพลงนี้
เออ ค่ะ
ใน TikTok นะฮะ ส่วนกองหนุนลุงตู่นะ ในโลกออนไลน์ตอนนี้ก็มีการแชร์คลิปกัน คือมีการโจมตีว่าพรรครวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์นะ
ผมรักลุงตู่ ขอให้ลุงตู่สู้ๆผมเบิ่งมาแล้วนี่นายก
โอ้เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมบ้าง นะ คนที่หนุนเนี่ย
ประเทศไทยนี่มันหลาย 20คนแล้ว
ไม่ใช่คนลากหญ้าเพราะว่าคนลากหญ้าถูกทอดทิ้งบ้างนะ
บ่มีผู้ใดสิ
ค่ะ
ใจดีหามาให้ลูกบ้านประชาชนคือลุงตู่
ในโลกออนไลน์เขาก็เลยมีคลิปฮะ ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ย
เกี่ยวเขาก็มาเกี่ยวซอยดำหน้าก็มาดำ
ที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะฮะ
ค่ะ
ซอย บ่เคย ลุงตู่ครับ ผมรักลุงตู่ ขอให้ลุงตู่สู้ๆผมเบิ่งมาแล้วนี่นายกประเทศไทยนี่มันหลาย20คนแล้วบ่มีผู้ใดสิ ใจดีหามาให้ลูกบ้านประชาชนคือลุงตู่จักคน เกี่ยวเขาก็มาเกี่ยวซอยดำหน้าก็มาดำซอย บ่เคยคิดค่า นี่ขึ้นจักบาทจักสลึงขอให้ลุงตู่นี่สู้สู้สู้ยาว ผมพอแปลงจารุไส้
อ้าวลุงตู่สู้สู้ ให้กลับมาเป็นนายกอีกครั้งได้นะนายกลุงตู่ สนับสนุนคนอีสานสนับสนุน ลุงตู่ เต็มที่เลย
ลุงตู่สู้สู้เช่นจอยรักลุงตู่
ลุงตู่สู้สู้เด้อค่ะ หนูสิบอกอีพ่ออีแม่ ปู่ย่าตายายกาลุงตู่เด้อค่ะ สู้สู้
ส่วนนี้บรรยากาศตอนที่ไปมอเตอร์โชว์นะ
ค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะ
ก็จะเห็นมีคนเนี่ยมาถ่ายรูปเพียบเลยนะ
อืม
คือมอเตอร์โชว์เนี่ยยอดจอง7วันเนี่ย 13,000 กว่าคัน
นี่ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ
โตกว่าปีที่แล้ว 30%
ค่ะ
นะแล้วเสียงตอบรับตอนพลเอกประยุทธ์ไปเนี่ยโอ้โหกระหึ่มเลย
อืม
แล้วกระแสของพลเอกประยุทธ์ในกทม ในภาคใต้นะ
ค่ะ
ดีวันดีคืน นะแล้วนี่ปฏิกิริยาของประชาชนนะเพราะว่าคนที่ไปงานเนี่ยส่วนใหญ่ไปดูเนี่ยก็เรื่องรถยนต์แล้วก็ที่มาแรงก็คือยานยนต์ไฟฟ้าและยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
เกิดได้เพราะพลเอกประยุทธ์ เพราะนโยบายของรัฐบาล มีแพ็กเกจนโยบายสนับสนุนให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นรวมไปถึงการส่งเสริมการลงทุน ทำให้มีบริษัทเนี่ยมาตั้งฐานการผลิตอยู่ในเมืองไทยหลายรายฮะ
ค่ะ
นี่คือยานยนต์ไฟฟ้า
แล้วก็โดนด้อยค่านะบอกว่าไดโนเสาร์เนี่ยไดโนเสาร์มองไปข้างหน้าแล้วค่ะมองไปอนาคตแล้วค่ะเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะคะ
นะ เนี่ยเราก็ไปนั่งใน รถยนต์ไฟฟ้านะฮะที่โชว์อยู่ในงานแล้วก็มอเตอร์ไซค์ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูมอเตอร์ไซค์ตอนที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย ทดลองนั่งนะฮะ
ค่ะ
ฮาร์เลย์นี่ ได้ไหมผู้ใหญ่ดูแล้ว
ได้
เป็นสิ่งนักบิด
โอ้
เข้าแก๊งได้ไหม
ได้ <laughs>
<laughs> ต้องไปถามคุณ
ค่ะ ฮะ อาจารย์เหรอฮะ
หนุ่มนะบก.หนุ่ม
อ๋อ
นะ แกเป็นขายสายบิ๊กไบค์นะเป็นวิถี
ค่ะ
biker
พี่หนุ่มอุดรเหรอคะ
นะ แล้วคุณหนุ่มอุดรแล้วช่วงหลังมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะ
อ๋อ <laughs>
คือเข้านโยบายรัฐบาลหมดเลยอะ ช่วงหลังนี่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าด้วย
ค่ะ
แล้วเป็นวิถี biker พลเอกประยุทธ์นี่บอกว่าชอบมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่เด็กแล้ว นะ เนี่ยทดลองขึ้นไปนั่งนะฮะวันก่อน